สวัสดีคนมาวันนี้ผมจะมาเปิดหาหูเต๋าแบบเหงาเหงา
旧友はもういない。
ตอนนี้เหลืออีกแค่ไม่ถึงสิบก็การันตีแล้ว
いつかまた。
ตอนแรกกะจะอัดตอนว่างๆแต่รีบจะเอาให้ได้ มาเปิดเลยดีกว่า ฮูเต๋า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 โถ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 
Jar.
แปดว้าว หอกมาหูมาแน่นอนโถเจ็ดสิบเอ็ดโถเจ็ดสิบสองโอเคเฮ้ย มาไง ฟัก เปิดต่อยาวๆอาวุธไม่ได้แล้ว หอกไฟมาต่อไปมาแน่นอน สามสิบโรเขาบอกว่ายังแจ๋ว ข้ามไปหกสิบเลยดีกว่า สี่สิบ หอกไฟสองตัวตัวที่สามมาแน่นอน ห้าสิบ หกสิบเพชรหมด เกลือมากมาย ออกยากออกเย็น จะการันตีแล้วนะ โอ้ย เฮ้ย ดวงดีจัง มาการันตีจะบ้าตาย แสดงความเสียใจด้วยนะคะ นะคะ ขโมยแม่ง จริงๆต้องนาฬิกา เอช พี แต่หาไม่เจอเธอซักที
ヒルチャールのお兄さんが病気になった。ヒルチャールのお兄さんが看病して。ヒルチャールのお兄さんが病気になった。ヒルチャールのお兄さんが看病して。ん？
จะพอไหมนะ เงินไม่พอ โอ้ไม่นะ
やっは。
กูดบายดีลุค
見る目ある。
風の導きのままに。完全懲悪。仁義を通すよ。
おい、行こう。さっ、はっ、ほう。ヒルチャールのお兄さんが病気になった。ヒルチャールのお兄さんが看病。
難攻不落。
いややはっ、ほっ、はっ、た。いややふた。ひ、は、ほ。
逃げられ逃げられなかった。岩山八九。
ปิดคลิปเลยละกันเดี๋ยวไปลองต่อและ